หวัดดีครับ FC แฟนช่องของตรงเตงพารวยครับมื้อนี้มีแนวทาง หวยรัฐบาลวันที่1สิงหามาฝาก FC ครับ ตัวนี้เป็นเลขล่างครับมื้อนี้เป็นเลขล่าง ตัดออกมาแล้วเหลือบ่กี่หางครับ เน้นๆครับ เพราะว่า คัดออกมาแล้ว ได้หางเดียว แต่ว่าก็จะมีตัวรองไว้อยู่ครับงวดนี้ แต่ชอบส่วนตัวก็มี หางเดียว รองไว้ หางหนึ่งครับ มาแล้วครับบ่หลายคู่ แล้วก็ จับมาให้ แต่งวดก่อนก็เข้าครับ35แต่ว่ามันก็ได้กลับ เข้า35เน้นอยู่3หางเข้า35ครับ แต่งวดนี้ก็คือเน้นหางเดียวรองหางหนึ่งครับตัวกันไว้ก็บ่หลายครับ กันไว้บ่หลาย ล่างอย่างเดียวครับงวดนี้วิ่ง1ครับ ล่างวิ่ง1ตัวเดียวครับ วิ่ง1รอง6วิ่ง1รอง6ครับ
ปิดคักปิดในดีนี่
เราวิ่ง1รอง6ครับ ธรรมดาก็บ่หลายคู่แต่ว่าก็ จะคัดให้เน้นๆครับงวดนี้ เพราะเลขสูตรนี้ก็คือ เฮ็ดถึกมาหลายงวดแล้วครับแต่ว่าก็ เน้นให้ บางงวดเน้นให้ก็ถูกครับบางงวดก็ถ้า ซี่ชอบก็คือ ว่าเน้นตัวบ่ถูกก็บ่ ก็จับเบิ่งนะครับว่ามันจะ ชอบ บ่หลายหางครับ ครับ จั่งใดก็ฝาก ครับ มันก็บ่หลายหางดอกครับงวดนี้มาเน้นๆให้เลยครับ ครับ มาแล้วครับ โค้งสุดท้ายครับ โค้งสุดท้ายท้ายสุดสำหรับงวดวันที่1สิงหาคมครับ โค้งสุดท้าย แต่ในส่วนตัวก็คือชอบครับวิ่ง 1ร่อง6ครับ แล้วก็คือชอบ9119ครับตัวร่องคือ1441ครับ แต่ส่วนมากก็คือจับ แต่ก็บ่ค่อย หา6งวดมากก็มีงวดกลับงวดเดียวครับแต่งวดนี้ก็อันนี้ตัวตรงครับแต่ถ้าที่มากกับกลับได้เลยครับ นี่ครับ ล่างอย่างเดียวครับ บางครั้งอ่ะถ้าจับไปแล้วพองวดนี้มันก็ดีไปชน คือเก่านี่มาขึ้นบนครับ แต่1ก็มาเก้าก็มา มันชอบส่วนตัวครับ แต่ชอบก็คือจับออกมาก็คืองวดก่อนนะครับจับ3 3 5แต่ในสูตรในล็อกมันก็มี0 5ครับมันไปขึ้นบน สูตรล่างไปขึ้นบน กับงวดนี้คือกันครับสูตรล่างก็ดีบ่ดีขึ้นบนครับอันนี้ดีบ่ดีบนล่างก็ได้งวดนี้ ที่แอดจับมาให้นี่ครับ มี9 1 4 1 4 1 6 1 7ครับดีบ่ดีขึ้นบนคู่หนึ่งครับเดี๋ยวนี้ ก็ชอบเป็นส่วนตัวครับแต่ตัวให้เน้นคือ91ตัวร่องคือ14ครับตัวร่อง ก็คือ14ไว้ นะครับ แต่ ไม่ชอบส่วนตัวครับ อันนี้ส่วน เลขล่างครับ ในคลิปเดียวม้วนเลยครับม้วนหางสินเลย นะครับอันนี้ส่วนเลขบนครับตัวนี้ งวดวันที่1สิงหาครับอันนี้เลขบน ใส่ไปเลย509 519 1991 0990ครับแต่แอดชอบก็คือ ตัวนี้ครับ วงกลมให้เลยงวดนี้ วงกลมครับ อันนี้บน บนไปล่างก็ได้ล่างมาบนก็ได้เพราะชนกันที่ตัวนี้ครับชนกันเลข ชนล่าง ก็คืองวดก่อนครับตัวนี้ชนโม งวดนี้ตัวนี้ชน05มันออกขึ้นมาบนครับ ตัวนี้คือกัน ชน91 19ชน1991แล้วก็ได้จับขึ้นบนมาเลยงวดนี้ เดี๋ยวตัวนี้ก็ตัวร่องครับ ถ้าจะมัก3ตัวก็คือนี่ครับ509หรือ059หรือ159ครับ มีแค่นี้แหละครับ ตอนนี้โค้งสุดท้ายครับ โค้งสุดท้ายท้ายสุด ผู้ชอบก็จัดขัดกระพานครับ ครับ ชอบก็จัดขัดกระพาน อันนี้เป็นสูตรเลขสูตรคำนวณครับ สูตรคำนวณมีเขามีหลุดมี3ตัวแตก บางงวดก็3ตัวครับแต่งวด ก้อนนี่ก็จับให้ บ่ได้จับ0หาครับแต่เลขในตารางอันนี้ผมถอดมาจากเลขตาราง ถอดมาจากเลขตาราง มันก็มีเลขตัวแทนกันมาใส่ ครับ ครับชมบรรยากาศ อันนี้ชมบรรยากาศดูนี่ผมก็อยู่วัดหลวงปู่ครับมาเทศกุฏิ อันนี้ก็เทข้านแล้วมื้อนี้จะออกไปซื้อทรายครับ ซื้อทรายซื้อ ทรายเขามาใส่ครับ แต่ว่าอิฐก็มีแล้วกระเบื้องก็เข้ามาแล้วครับปูนก็เข้ามาแล้วเหลือแต่ทรายขาดแต่ทรายก็พากันสิออกไปซื้อทรายมาไว้จะก่อ กระเบื้องก็เข้ามาแล้วเข้ามา25กล่องครับมื้อนี้ สั่งกระเบื้องปูพื้นครับเข้ามา25กล่อง ปูนอันนี้ประมาณ18สอบครับปูน ครับปูน8สอบ ชมบรรยากาศครับวันนี้ก็ที่มันดูนี่ครับมาก่อมา เฮ็ดตรงนี้พอดีสร้างหินไป หินกะว่าลดลงบ่อบ่ได้ครับลงบ่อบ่ได้ขุดบ่ได้ก็เลยรอจัก 2-3 มื้อ แต่หินก็จะเอาจัก6รถครับมาถม หินลูกรังมาหิน นี่ครับขุดมาถม ที่ว่า ให้มันสูงกับเสมอกับคานครับแล้วก็จะได้เทพื้นไป เทพื้นก็อิฐไป เฮ็ดไปครับบ่ได้รีบครับเพราะว่าเฮ็ดไปเรื่อยๆก็แอดผู้เดียวเฮ็ดครับ ก็มีเสี่ยโป้ มาสู่มือครับ ก็มีลินดาผู้เจ้าของ ที่เป็นผู้ที่ว่าริเริ่มสร้างครับก็มานำมาสู่มือครับผมนะครับรับแสนมาสู่มือกับเสี่ยโป้ผู้ออกสังกะสีออกสู่ยางครับ กับข้าวกับน้ำ หมองไหนขาดแล้วก็ซอย
ซื้อต้นกระท่อมมาปลูกในนี่ให้ปู่
ครับ แล้วก็ซอยกัน มาดูแลมานั่นปรึกษากันว่าสิขาดหยังแหน่ครับ มากับมีหลายอย่างเสี่ยโป้แล้วก็ใจดีครับ มากินข้าวกินน้ำกันสู่มื้อมีหยังก็ซอยกัน สายบุญครับสายบุญอีหลีครับเสี่ยโป้ เพิ่นก็มาไกลครับ ผมก็มาเกือบ200กว่าโลเสี่ยโป้ก็มาเกือบ50กว่าโล มื้อหนึ่งก็คนละ100กว่าโล200กว่าโลครับไปกลับ ชมบรรยากาศไปครับ ไก่แก่ของปู่ก็หลาย ขอบคุณ FC ติดตามครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามครับกองตรงเตงพารวยขอบคุณครับ